เมื่อตอนหัวรุ่งเนี่ยประมาณสักตี 4เนี่ยน้ำขึ้นสูงสุดที่ ฝายดูสนซึ่งเป็น ฝายต้นน้ำของคลองบำบังดูสนนะฮะ1 เมตร 53 เซนนะฮะเรามีจุดเตือนภัยอยู่ที่1 เมตร ถ้าน้ำขึ้นถึง1 เมตรล้นฝายมาเนี่ยถือว่าต้องเตือนภัยแต่เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อหัวรุ่ง1 เมตร 53 เซนก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมที่ดูสนควนโดนปันจอนะครับย่านซื่อ แล้วก็ลงมาสู่บ้านฉลุงบ้านควนคลองขุดแล้วออกทะเลไปนะครับในขณะนี้เนี่ยน้ำลดลงมาเหลือประมาณสัก75 เซนติเมตรก็ลดลงไปเกือบพอสมควรแล้ว คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยในขณะนี้ที่ดูสนบ้านจอปันจอเนี่ยแห้งเริ่มแห้งแล้วแต่ตรงนี้จุดนี้หน้าโลตัสเนี่ย น้ำก็ถนนและกำลังจะเริ่มลดลงไปนะครับก็น้ำก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ตกมาเติมนะฮะก็จะสามารถระบายภายในวัน2วันแล้วก็ได้เช็คกับอุตุนิยมวิทยาพรุ่งนี้ฝนตกประมาณ 40% ของพื้นที่ก็ไม่มากนัก40 มิลประมาณนี้นะครับ แล้ววันมะรืนก็ตกไม่มากนะคิดว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย น่าจะไหลไปได้แต่เราก็กังวลอยู่อันหนึ่งคือ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นสูงสุดเป็นน้ำใหญ่นะเพราะฉะนั้นการระบายสู่ทะเลเนี่ยจะช้ากว่าปกติก็ต้องแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ที่ปลายน้ำนะฮะที่จะลงสู่ทะเลตั้งแต่ตำบลพิมานอำเภอเมืองตำบลคลองขุดอำเภอเมืองเนี่ย ให้แจ้งเตือนประชาชนให้ดูแลความเรียบร้อยของที่เป็นของมีค่าเนี่ยนะฮะให้เก็บไว้ที่สูงนะฮะซึ่งเมื่อเช้าก็เมื่อสักบ่ายนี่ก็เจอนายกคลองขุดเจอปลัดเทศบาลเมืองแล้วนะฮะทราบว่ามีการออกรถแจ้งเตือน หลายพื้นที่แล้วออกรถประชาสัมพันธ์ไป ก็คิดว่าเราก็เตรียมให้ดีที่สุดตอนนี้เตรียมประกาศกี่อำเภอ
สองอำเภอก่อนครับ
สองอำเภอฮะ
ที่เข้ามาสองอำเภอก่อน
ควนโดนเมืองสองอำเภอก่อน
ควนโดนกับเมือง
นะสองอำเภอก็ตอนนี้ท่านอำเภอควนโดนก็รายงานเบื้องต้นแล้วในพื้นที่ของอำเภอควนโดนเนี่ยรายงานตัวเลขมาที่ปภ.จังหวัดเพื่อประกาศภัยพิบัติแล้วแล้วก็ ท้องถิ่นเนี่ยอบท.ทั้งหลายเนี่ยก็เตรียมการช่วยเหลือเบื้องต้นภายใน3วันเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ